สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้นำเสนอข่าวด่วนข่าวร้อนนะคะก๊อกก๊อกนิวสายดูดค่ะ เพื่อนเราเองค่ะ ลองมาฟังเจ้าของคลิปที่ถูกดูดพูดถึงก๊อกก๊อกนิวดังนี้ค่ะท่านผู้ชม
นะก๊อกก๊อกนิวก็ไปถ่ายทอดสดระบายความในใจก็ท่านผู้ชมบอกว่า ไปโหลดคลิปคนนู้นคนนี้มานะครับไปโหลดคลิปคนนู้นคนนี้มาก็ มีแฟนคลับท้วงติงมานะครับบางทีบางคนเขาก็ไปคอมเมนต์นะครับโทรมานะครับเนาะ เป็นช่องเดียวกันเครือข่ายเชฟยันหรือเปล่านะครับผมขอบอกแทนท่านผู้ชมตรงนี้นะครับเพราะว่าก๊อกก๊อกนิวนะครับทำช่องมาคู่กับผมนะครับตั้งแต่ช่องเก่าที่ถูกปิดไปนะครับเนาะคู่กับผมแล้วก็เราก็เหมือนพี่น้องกันนะครับเนาะเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันกินนะครับ อย่างเช่น ก๊อกก๊อกนิวนะครับยกตัวอย่างนะครับ พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้นะครับเขาก็ให้นะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องซื้อกันนะครับเพราะว่าเช่นดอกกระเจียวครับท่านผู้ชมหัวกระเจียวใช่ไหมหัวกระเจียวนะครับผมก็สั่งซื้อกับเขาเขาก็ไม่เอาสตุ้งสตางค์ผมนะครับไม่เอาสตุ้งสตางค์ก็คือส่งมาให้ผมปลูกนะครับหลายท่านก็คงจะได้ปลูกนะครับเนาะก็นิดๆหน่อยๆนะครับอีกอย่างหนึ่งคลิปผมนะครับผมอนุญาตทุกท่านที่เป็น YouTube นะครับเป็นยูทูบเบอร์อนุญาตทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดเอาไปนะเอาไปแล้วก็ มันสามารถที่จะ ให้ความรู้แก่ประชาชนหรือว่าสร้างรายได้ให้กับช่องนั้นๆนะครับผมยินดีผมดีใจนะครับผมไม่ลบนะครับเพราะว่า ท่านผู้ชมเราเกิดมาก็ ไม่รู้จะอยู่กันได้ถึงกี่ปีนะครับหายใจได้ไปวันๆก็บุญพอ บุญหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะไปห่วงกันทำไมของแค่นี้นะครับเนาะก็ฝาก แฟนคลับทุกท่านนะครับเข้าใจนะครับเนาะอาจจะมีเสียงผมไปช่องนู้นช่องนี้อะไรเงี้ยเขาก็สามารถเอาไปได้นะครับเนาะเพราะว่าแฟนคลับแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่าก๊อกก๊อกนิวรู้สึกว่าเขาไม่สบายใจอ่ะท่านผู้ชมเขาไม่สบายใจก็อยากจะชี้แจงนิดนึงนะครับเนาะว่าก๊อกก๊อกนิวเขาก็ หาช็อตเด็ดๆนะครับแต่ละช่องที่เขารู้จักนะครับถ้าไม่รู้จักเขาไม่เอาหรอกครับนะครับเนาะแล้วก็อย่าไปว่ากันนะครับเนาะผมคิดว่าท่านผู้ชม ที่เป็นแฟนคลับของเชฟยันนะครับคงเข้าอกเข้าใจนะครับเนาะท่านใดเข้าใจ เห็นอกเห็นใจก๊อกก๊อกนิวกด1ครับ เดี๋ยวผมจะหาคะแนนให้นะก๊อกก๊อกนิวมีใครเข้าใจคุณบ้างหรือเปล่า ทำไมไม่มีเลยนะมีแต่ศูนย์ <laughs> ใครพูด ดีดหำเลยสั้นหนึ่งฤทัยบอกว่าใครไปบอกก๊อกก๊อกนิวอ้าวเห็นอกเห็นใจก๊อกก๊อกนิวเพียบเลยครับท่านผู้ชมนี่ไงผมบอกแล้วไงครับว่า เขาเรียกว่าแฟนคลับ ที่มีความยุติธรรมนะครับมีความยุติธรรมนะครับเนาะคือพวกเราก็ไม่ไปอิจฉาตาร้อนใครนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับไม่อิจฉาตาร้อนใครแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะมีเยอะกว่าเราเราไม่สนเราไม่ได้เดือดร้อนครับท่านผู้ชมเหมือนน่ะ บางคนนะขับรถมาจอดหน้าบ้านผมมาบีบแตรปิ้นๆใส่นะครับให้ผมดูรถเขานะครับไม่พอนะครับให้ผมงวกดูไอ้ป้ายแดงหรือเปล่าเพราะเอิญนะครับผมขับรถไม่เป็นแล้วก็ ในจิตใจผมไม่มีคำว่าอยากได้รถครับท่านผู้ชมผมมีบ้านมีที่อยู่มีที่พักอาศัยให้ลูกให้เต้าอยู่ผมดีใจที่สุดในโลกครับแล้วก็ไม่หวังอะไรมากมายครับหวังอย่างเดียวนะครับอยากให้ชีวิตเราเนี่ยอยู่กับ ลูกกับเต้าไปนานๆอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็อยากให้พ่อกับแม่อยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆนะครับเนาะก็ไม่ได้หวังว่าโอ๊ยต้องมีรถตู้รถเบนซ์รถอะไรหรอกไม่เอาครับไม่เอาผมขับไม่เป็นนะครับแล้วก็ ไม่คิดจะขับนะครับท่านผู้ชมขนาดขับของน้องอัศวินนะครับผมยังกลัวคนอื่นจะมาชนผมเลยนะครับผมหัดขับเล่นๆเฉยๆนะครับเนาะก็ ยังไม่มีความคิดตรงนั้นที่อยากจะมีสิ่งตรงนั้นนะครับเพราะว่า เขาคุยเรื่องรถกันผมคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเพราะผมไม่ชอบครับเพราะว่าผมขับไม่เป็นมอเตอร์ไซค์ผมจะซื้ออยู่ครับเดี๋ยวผมซื้อเลขก่อนนะครับผมจะซื้อเพราะว่ามันสำคัญนะครับเพราะว่าไปซื้อของตลาดบ้างนะครับแล้วก็ไปส่งอาหารส่งพิซซ่าอย่างเงี้ยมันจะสะดวกนะครับสะดวกต่อลูกค้านะครับเนาะอันนี้ก็เชื่อว่าประชาชนที่ชมอยู่ หน้าจอนะครับผมว่า 99% คิดเหมือนผมนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมีฉาใครเขามีก็ปล่อยเขามีไปนะครับเอาคลิปผมนะครับได้เยอะกว่าผม ผมดีใจนะครับผมไม่ได้เสียใจนะครับจริงๆนะครับเพราะว่าYouTube นะครับเขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะคลิปไหนนะครับที่มีคนดูเยอะๆนะครับ อันนี้ก็เล่าให้พ่อแม่พี่น้องบางปะโอนได้สดับรับชมโดยทั่วกันโทรมาทำไม
บนอะไรพี่สงวนสวัสดีนะครับ บนล้างดอกกระเจียวครับ จริงๆแล้วการทำคลิปอะครับ ถ้าผมจะนั่งพูดเองอย่างเงี้ย ผมก็พูดได้ครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะพูด ผมอยากจะดูดมากกว่า ใช่ไหมเชฟยันนะครับ อย่างช่องเชฟยันเนี่ยเชฟยันเนี่ยบอกให้ผมดูดเลยทั้งภาพทั้งเสียงเอามาเลย เวลาลงเนี่ยก็ช่วยกันกระจายข่าว FC จะได้รู้ FC จะได้เข้าใจว่า สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับ จะได้ทั่วถึงครับ